อุ้ยเก่งอ่ะ โอเค เฉลยก็คือมีอยู่สี่แบบที่ที่สุเขาอู้เลย อย่างแรก เอ้ยเราจะมาดูว่าสี่แบบเนี่ยมันมีอย่างพ่อง อันแรกนะคือการเติมสารเติมแต่ง อันที่สองการปรับเปลี่ยนโครงสร้างพอลิเมอร์ อันที่สามการสังเคราะห์โคพอลิเมอร์ แล้วก็สี่การสังเคราะห์พอลิเมอร์นำไฟฟ้า เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนนะก็คือ การเติมสารเติมแต่งจะมีอยู่สองกระบวนการสุเขาฮู้กอว่ามีอย่างพ่อง หนึ่งก็คือการ vulcanization มันเป็นกระบวนการที่ทำเกี่ยวกับยางพารา ซึ่งในยางพาราเนี่ยมันจะประกอบด้วยพอลีไอโซพรีนสุเขาคงมาฮู้จักเนาะเอ่อพอลีไอโซพรีนเนี่ยเราจะมาทำให้ยางพาราเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็คือการเติมกำมะถันเข้าไป
จะทำให้พอลิเมอร์เนี่ยมีโครงสร้างและสมบัติที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ เริ่มจากตัวอย่างแรกนะคะก็คือเซลลูโลสแอซิเตตซึ่งได้จากการทำปฏิกิริยาของเซลลูโลสที่อยู่ในผนังเซลล์ของพืชนะคะ นี่ทำกับกรดแอซิติกเข้มข้นก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีกรดซัลฟิวริกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
มารวมตัวกันก็คือ สมมุติว่าเรามีโมโนเมอร์วงกลมบวกกับโมโนเมอร์สามเหลี่ยมแบบนี้จะฮ้องว่าโคพอลิเมอร์ แต่ว่าถ้าเราเป็นแบบว่าโมโนเมอร์วงกลมต่อวงกลมต่อวงกลมเนี่ย
ดูกันดีกว่าว่า ถ้ามันนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันนำไปใช้ประโยชน์เป็นอย่างได้พ่อง มันก็ได้เป็นฟิล์มป้องกันไฟฟ้าสถิต แบตเตอรี่ วงจรไฟฟ้า แล้วก็เซลล์แสงอาทิตย์ แล้วก็จอ แอล อี ดี อันนี้คือที่มันเอานำไปเป็นประโยชน์ได้นะ
การเติมสารเติมแต่งมีกี่กระบวนการมีอย่างพ่อง
ทบทวนไปแล้ว
มีอย่าง ตอบมาแล้วอู้ตอบไวมาก เอาเหลือกลุ่มเดียวกลุ่มไขกลุ่มไข
นะคะ จุดเด่นของกลุ่มนี้ก็คือสไลด์สวยมากค่ะ แล้วก็แบ่งหน้าที่กันได้ดีนะคะ อธิบายได้เข้าใจแบบง่ายมากค่ะ แถมอีกอย่างนะคะมีขนมให้ด้วย แล้วก็มีเกมให้เล่นก่อนเรียนไม่ง่วงด้วยค่ะ ส่วนสิ่งที่ควรพัฒนาก็คือเอ่อไม่มีค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่ม Og นะคะ จุดเด่นก็แบ่งหน้าที่กันได้ดีค่ะ ผู้สอนมีความสัมพันธ์ดีแก่ผู้เรียนค่ะ มีความสนุกสนาน สิ่งที่ควรพัฒนานะคะไม่มีค่ะ
จุดเด่นนะคะก็คือสไลด์สวยมากเนื้อหาครบถ้วนแล้วก็ผู้ผู้พูดนะคะเสนอแสงได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออธิบายเป็นกำเมืองนะคะ แล้วก็มีขนมแล้วก็มีเกมให้เล่นสิ่งที่ควรพัฒนาก็คือ หลังๆก็เรียงลำดับได้เรียงลำดับคนพูดได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่กับแบบมันยึกยักยึกยักเนาะแล้วก็ใช้เวลาเกินไปนิดนึง ใช่ค่ะแค่นี้แหละ
เอาใครกัน นะครับ จุดเด่นนะครับก็คือแบบว่าสไลด์งามครับ แล้วก็ เอ่อชอบในการที่อธิบายซ้ำๆคือแบบคือเปิ้นเข้าใจครับ แล้วก็แบ่งหน้าที่กันดีครับ ส่วนจุดที่แบบต้องไปพัฒนาก็คือแบบบะหมี่ครับ
จุดเด่น โลโลจุดเด่นนะครับก็นำเสนอได้ดีเนื้อหาแน่นตัวอย่างเข้าใจง่ายครับสไลด์สวยงาม แต่ว่าจุดพัฒนาก็บางจุดของสไลด์อาจจะดูรกไปนิดนึงทำให้ตาลายครับคนด้านหลังดูยากครับ
โอเคก็ขอบคุณ